มาถึงหนึ่งร้านอาหารเรียกว่าไฮไลท์สำคัญของทริปนี้เลย
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ลี่ซื่อต้าตี้นี่
อ่านะครับต้องบอกว่าแล้ววันนี้เขาจะมีวิธีการต้อนรับเราด้วยนะครับ
เป็น เหรอ
ใช่ครับเป็นของ
โอ้สุดยอด
ชาวเผ่าถูเจีย
พาท่านผู้ชมตามไปดู
把头家的柳子萝卜打起来耶，个好日子，今天是个好日子，新贵个几元来耶。好，
อ่า
今天各位来宾、各位朋友，大家晚上好，欢迎来绿色大地做客。
เราต้องร้องเพลงถ้าไม่ร้องเพลงเนี่ยเขาจะไม่เปิดประตูให้เรา
โอ้โหปัญหา
แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่ายู่เว่ย
โอ้โหปัญหาใหญ่เลยครับอาจารย์ครับถ้างั้นอาจารย์ต้องร้องแล้วครับเพราะว่าผมความสามารถไม่ถึงครับ
ก็โอเคแล้ว เอาเราเอาเพลงไทยเลยดีไหม
สู้กับเขาเลยครับอาจารย์
นะครับเอาเพลงไทยเลยนะครับวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อ่า อู้ โอ้
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
โอ้โอ้ ปูเจาะปูปะอู้เจาะอู้
เราทั้งหลายชอบ
อู้เจาะอู้
สนุกกันจริงวันลอยกระทงเอ้า
อู้ปะอู้ อู้ปะอู้อู้
ยู่เว่ย
อยู่ด้วย โอ้ ตอนนี้นะหลังจากที่เราฝ่าด่านมาได้
โอ้ ฝ่าด่านมาได้ก็ถึงที่จะต้องทานข้าวละ
ใช่ครับอาจารย์
อ่าแล้วก็รู้สึกจะเป็นห้อง วี ไอ พี แล้วด้วยนะโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห อาหารสวยงามนะครับ
总会了路又转，爱的大道越走会越宽。
และตอนนี้ครับอาจารย์เรากำลังอยู่กับการแสดงชุดพิเศษเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีการแสดงจากชาวเผ่า
เผ่านี้เขาเรียกเผ่าอะไรครับ
นั่นสิครับอาจารย์ครับ
ถูเจียอ่าเขาเรียกว่าเผ่าถูเจียนะครับ
ถูเจียครับแน่ นะครับต้องบอกว่าปกติเนี่ยชาวเผ่าของที่เนี่ยเขาจะชอบร้องเพลงและเพลงที่จะมาร้องให้เราได้ฟังกันในครั้งนี้ก็คือเพลง
เพลงปั้งปั้งฉวยเต้าเหยียนโถสร้างเดี๋ยวเราไปชมการแสดงเขาเลยดีกว่า
อืม ไปเลยครับ เอ
สังเกตเวลาจบเขาต้องยุกุ้ยนะ นะเพลงนี้เพลงเพลงเขาจะต้อง
อ่าเนี่ยจุกรูนี่เกี่ยวอะไรกับนกเขาไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็เรียกว่าจบเพลงปกติเขาจะต่อระหว่าง
อ๋อ หนุ่มสาวก็คือพอผู้หญิงก็
หนุ่มสาวไง พอจบคำว่าจุกูฮุยนี่คนอีกคนหนึ่งต้องขึ้นละ
ผู้ชายก็จะต้องขึ้นมาละ
คือถ้าต่อไม่ได้ก็แพ้ครับ
ผู้ชายก็จะแพ้
อ่า
ผู้ชายก็จะตกเป็นสามีของผู้หญิงคนนั้น
ไม่ใช่ นี่แพ้ทุกรายแพ้ทุกราย